สวัสดีค่ะ เรามารู้ประโยชน์ของเนียมหอมหรืออ้มหอมกันนะคะ ในส่วนของใบใช้ชงน้ำดื่ม แก้ไอ แก้ไข้หวัด แก้ไข้บรรเทาอาการหอบหืด ขับลมในลำไส้ ซึ่งก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าลำไส้เรามีขนาดยาวมาก สามารถขับลมในลำไส้ได้ กินผสมกับหมากพลูจะทำให้มีกลิ่นปากที่หอม รากทำเป็นยารักษาโรคมาลาเรีย พอกฝี พอกแผลต่างๆ แล้วก็พอกสิวได้ด้วยนะคะ และเนียมหอมเนี่ย ใบของเนียมหอมเนี่ย เอาไปตากแห้งหรืออบในไฟหรือหน้าไฟนะท่านผู้ชม จะมีกลิ่นหอมมาก สามารถเอาใส่ไว้ในรถยนต์ ในกระเป๋า หรือในตู้เสื้อผ้าในห้องนอน รับรองว่าจะติดใจมากๆนะคะ สำหรับใครที่ต้องการต้นเนียมหอมเล็กมีจำหน่ายนะ ต้นละ 40 บาท มีค่าจัดส่งต่างหากนะคะ สนใจสั่งมาได้เลยจ้า บางคนที่เป็นคอเหล้านะคะ ม้วนม้วนม้วนใบ แล้วก็รนไฟนิดหน่อยนะคะ เอาไปดองในน้ำเหล้าจะมีกลิ่นหอมนุ่มละมุน แต่ดีกรียังเหมือนเดิมนะคะ คือดีมากสำหรับเนียมหอม และยังสามารถเอาไปทำเป็นแชมพู ยาสระผม ช่วยให้ผมดกดำเงางามนะคะ กลิ่นของเนียมหอมเนี่ยจะคล้ายกับใบเตย แล้วก็บวกกันกับข้าวนะคะ ยอดข้าวที่หอมๆ รับรองว่าติดใจแน่นอนจ้า สนใจทักมานะคะทุกคน สวัสดีค่ะ